ปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งในประเทศไทยเกิดขึ้นทุกปีและมีความสำคัญเร่งด่วน เนื่องจากสร้างผลกระทบในวงกว้าง จากข้อมูลสถิติในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยมีอุทกภัยเกิดขึ้นกว่า 257 ครั้ง มีคนเสียชีวิตรวมแล้วกว่า 4,612 ราย มูลค่าความเสียหาย 160,853 ล้านบาท เมื่อสิ้นฤดูฝน ประเทศไทยต้องกลับมาพบกับภัยแล้งทุกๆ ปี ผลผลิตทางการเกษตรได้รับความเสียหาย น้ำอุปโภคบริโภคเกิดความขาดแคลน รัฐบาลสนับสนุนงบประมาณแก้ไขปัญหาภัยแล้งดังกล่าว ตั้งแต่ปี 2535 ถึงปัจจุบัน เฉลี่ยแล้วปีละกว่า 316 ล้านบาท การบูรณาการข้อมูลระหว่างกันถือเป็นสิ่งสำคัญในการแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการน้ำ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดบูรณาการน้ำมีประสิทธิภาพและเป็นมาตรฐานเดียวกัน สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำ กรมชลประทาน สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันกำหนดหลักเกณฑ์และมาตรฐานการบริหารจัดการข้อมูลด้านทรัพยากรน้ำของประเทศให้มีมาตรฐาน ใช้ข้อมูลเพื่อการแลกเปลี่ยนและเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงาน ในส่วนของกรมทรัพยากรน้ำได้ดำเนินการบูรณาการข้อมูล ประกอบด้วยข้อมูลปริมาณน้ำในลำน้ำจากระบบโทรมาตร ระบบ CCTV และระบบ Early Warning จะถูกเชื่อมโยงข้อมูลเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลด้านการบริหารจัดการน้ำท่วมและภัยแล้งในพื้นที่นอกเขตชลประทาน มีการดำเนินการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนระหว่างด้านข้อมูลทรัพยากรน้ำจากหน่วยงานภายนอก อาทิเช่น กรมชลประทาน กรมอุตุนิยมวิทยา สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ และการไฟฟ้าฝ่ายผลิต เข้าสู่ระบบมาตรฐานข้อมูลด้านการบริหารจัดการน้ำท่วมและภัยแล้งในพื้นที่นอกเขตชลประทาน นอกจากนี้ ทางหน่วยงานได้จัดส่งข้อมูลผ่านเครือข่ายไปยังสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ เพื่อใช้ในการวิเคราะห์สถานการณ์น้ำของประเทศที่ทันต่อสถานการณ์ สามารถกำหนดมาตรการให้หน่วยงานลงไปแก้ไขปัญหาได้ทันเหตุการณ์ เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ไม่มีความซ้ำซ้อน และลดความสิ้นเปลืองงบประมาณในการดำเนินการ การบูรณาการข้อมูลเพื่อบริหารจัดการน้ำถือเป็นผลสำเร็จในระดับประเทศ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถนำข้อมูลไปใช้ประกอบการกำหนดนโยบายและให้บริการในมิติต่างๆ ตามภารกิจที่รับผิดชอบ โดยในส่วนของกรมทรัพยากรน้ำได้ใช้ข้อมูลดังกล่าวในการวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์น้ำ จัดทำสมดุลน้ำระดับตำบล คาดการณ์พื้นที่เสี่ยงภาวะน้ำท่วมและน้ำแล้งล่วงหน้า เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและบรรเทาภาวะวิกฤตน้ำ วางแผนเพื่อการตัดสินใจในการบริหารจัดการน้ำ รวมถึงสร้างความรู้และให้บริการข้อมูลด้านน้ำแก่ประชาชน ให้เกิดความตระหนักในการมีส่วนร่วมสนับสนุนช่วยเหลือเพื่อบรรเทาสถานการณ์ภัยแล้งและอุทกภัย นอกจากนี้กรมทรัพยากรน้ำได้พัฒนาการให้บริการประชาชนด้านข้อมูล โดยให้บริการผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของหน่วยงาน ซึ่งประชาชนทั่วไปสามารถรับทราบและเข้าดูข้อมูลสถานการณ์น้ำปัจจุบัน รายงานการเฝ้าติดตามน้ำ 24 ชั่วโมง รายงานระดับน้ำรายวัน รวมถึงติดตามภาพแบบเรียลไทม์จากกล้อง CCTV การบูรณาการข้อมูลเพื่อบริหารจัดการน้ำดังกล่าว สะท้อนผลลัพธ์ให้มิติเศรษฐกิจ สังคม และความมั่นคงดังนี้ มิติเศรษฐกิจ แนวโน้มความเสียหายจากสถานการณ์ภัยแล้งและอุทกภัยลดลง มีการเตรียมความพร้อม ทำให้สามารถกู้สถานการณ์กลับมาสู่ภาวะปกติได้อย่างรวดเร็ว การสูญเสียจากสถานการณ์ภัยแล้งลดลง ปัจจุบันมีพื้นที่ไม้ยืนต้นที่ขาดแคลนน้ำจำนวน 45 จังหวัด ครอบคลุมกิจการพืชสวน 202,662 ไร่ มิติสังคม ประชาชนมีความเชื่อมั่นในการจัดการรองรับสถานการณ์ของภาครัฐอย่างทันท่วงที อันเนื่องมาจากการวิเคราะห์ข้อมูล คาดการณ์พื้นที่เสี่ยงภัยแล้งและอุทกภัยที่แม่นยำ รวมถึงการให้ความร่วมมือและร่วมเครือข่ายภาคประชาชนในการร่วมเฝ้าระวัง ดำเนินการสนับสนุนช่วยเหลือเพื่อบรรเทาภัยแล้งและอุทกภัย มิติความมั่นคง ผลกระทบจากภัยน้ำท่วมและภัยแล้งในพื้นที่นอกเขตชลประทาน และข้อขัดแย้งเนื่องจากการใช้น้ำในระดับพื้นที่ลดลง ในขณะที่ความมั่นคงในการประกอบอาชีพการเกษตรเพิ่มมากขึ้น
Wave Beats Music.